มาไหมคะ ว้ายพี่แจ็คมาแล้วดีใจจังเลย คนไหนพี่แจ็คอะคะ ที่ คนนี้ นี่ไงคะพี่แจ็คเสียงปรบมือให้พี่แจ็คธนพลจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่แจ็ค
สวัสดีครับ สวัสดี แฟนเพลงน้องต้นข้าวทุกๆท่านเลยครับ
ตื่นเต้นจังเลยค่ะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
สวัสดีนี่
ได้มาเจอกรรมการ ที่นั่ง
เออ
ตัดสินหนูวันนั้น
ลูกเรียกพี่ก็ดีใจ
พี่แจ็ค
เนาะ เราก็เรียกว่าลูกสาว ลูกสาว ลูกสาวใช่ไหม แต่ลูกสาวเรียกพี่แจ๊คแน่ หวานซะเลย
ค่ะ
ร้องเพลงคู่ดีกว่าที่เขาดูเราในรายการที่หนูได้แชมป์นะ
ได้ค่ะได้ ได้เลยค่ะ
อ่ะฟังใครอยากฟังคนแบกรักบ้างครับ ขอเสียงหน่อยเร็ว
นี่พี่แจ๊คค่ะพี่แจ๊ค
จ๋า
เนี่ยเป็นครั้งแรกนะคะ ตั้งแต่ที่หนูออกมาจากรายการแล้วคนขอเพลงคนแบกรักทุกเวทีเลยค่ะ
เยอะมากใช่ไหม
หนูก็ไม่รู้จะตอบว่ายังไงนะคะ เอาคนนั้นคนนี้มาร้องก็แล้วนะคะ ก็ยังไม่ work วันนี้
ก็
โชคดีเป็นของหนูแล้ว
คราวหน้า
เสียงปรบมือค่ะ
คราวหน้าก็ให้เขาจ้าง จ้างพี่แจ็คไปด้วย
ค่ะ
ไม่ไปคู่กัน
เนี่ย แล้วทีนี้ใช่ไหมคะ หนู หนูก็ไม่มีตังค์จ้างพี่แจ็คใช่ไหมคะ เพราะว่าพี่แจ็คค่าตัว
ไม่เจ้าภาพเดี๋ยวให้เจ้าภาพเขาจ้าง
อ๋อ นั่นแหละค่ะ แล้วเจ้าภาพเขาไม่จ้างไงคะ แล้วทีเนี้ย หนูก็เลยต้องให้คุณนิวมาชดเชยก่อน
ไหน
นู่นค่ะ แต่ก็ไม่รอด
ไหนคุณนิว
ไม่รอดค่ะ
อ๋อเหรอไม่รอดเหรอลูก
เขาเขาแบบร้องไม่ได้เลยค่ะ เสียงไม่ได้เลย
เอาวันนี้ถือเป็นกำไรแล้วกันเรามาเจอกันนะลูกนะ
ค่ะ
อ่ะ
เจ้าภาพจ๋าประกาศผ่านสื่อเลย ใครอยากฟังคนแบกรักคู่กันเวอร์ชั่นนั้นนะคะ กับพี่แจ็คก็ต้องจ้างไปคู่กันนะคะ
ครับ เออ
ไม่งั้นคนอื่นชดเชยไม่ได้เรื่องเลยนะคะ
เนี่ยมีลูกสาวก็ดีนะ
ค่ะ
หางานให้ด้วยฮะ
ไปเลยไปเลย ค่ะ
หางานให้ด้วยอ้าวคนแบกรักครับผมเนาะ
ค่ะ เสียงปรบมือหน่อยจ้า
ต้องปรึกษากันนิดนึง แบ
เสียงปรบมือหน่อย
กรักมานานมานานแสนนานเต็มที อ้างว้างเดียวดายอย่างนี้ ไม่มีใครช่วยแบ่งเบา กลางคืนก็เพ้อฝัน กลางวันยิ่งง้อยเหงา เห็นมี แต่เงาเป็นเพื่อน ตลอดเวลา
แบกรักจนเหนื่อยจนเมื่อยหัวใจเต็มทน เฝ้าเลี้ยวหาใครสักคนจวบจนมาพบพี่ยา แรกเจอก็คิดฝัน ยิ่งนานยิ่งโหยหา เหมือนใจรู้ว่า คนนี้ชะตาต้องกัน
เป็นเธอได้ไหม เป็นเธอได้ไหม ที่จะเต็มใจ รับรักจากชายอย่างฉัน เก่าเก็บแค่ไหน แต่ยังไงก็ยังแสนหวาน เหมือนเหล้าที่หมักไว้นานยิ่งหวานจับใจ
แบกรักมาหนัก มาหนักเพราะเป็นรักจริง รักแล้วไม่ทอดไม่ทิ้ง ไม่มีกลิ้งกลอกหลอกใคร ถ้าหากเธอยินดี จะพลีหมดดวงใจ
อ้าวคุณย่ามาคุณย่า เอาขอบคุณครับ
ร้ายดียังไง
ดียังไง
ของหนูอะ
รักเธอจนตาย
ไม่มี
จากกัน ขอบพระคุณคุณย่าด้วยนะครับขอบพระคุณคุณย่าด้วย
ย่าเป็น ย่าเป็นเอฟซี ย่าเป็น เอฟ ซี พี่แจ็ค
เอฟซีพี่ไง
ป้าแจงด้วยค่ะเมื่อกี้มาแอบถ่าย
<laughs> ขอบคุณครับ เป็นเธอได้ไหม เป็นเธอได้ไหม ที่จะเต็มใจ รับรักจากชายอย่างฉัน เก่าเก็บแค่ไหน แต่ยังไงก็ยังแสนหวาน เหมือนเหล้าที่หมักไว้นานยิ่งหวานจับใจ
แบกรักมาหนัก มาหนักเพราะเป็นรักจริง รักแล้วไม่ทอดไม่ทิ้ง ไม่มีกลิ้งกลอกหลอกใคร ถ้าหากเธอยินดี จะพลีหมดดวงใจ
ร้ายดียังไง
ร้ายดียังไง รักเธอจนตายจากกั
รักเธอจนตาย จากกัน
น
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ